สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
เป็นเพื่อนกันประจำเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะฮะดังไกลไปทั่วโลกจักรวาล
<laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาใน
อ่า
Facebook ของรายการเรานะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆเราดูตลอดนะครับแล้วก็บางท่านถ้าไม่ทันจริงๆดูย้อนหลังครับไม่เป็นไรครับเข้าไปใน
ครับ ครับ อ่า ครับ
YouTube ดูย้อนหลังได้เลยครับ
ครับ
พูดตรงๆนะครับ
ครับ
ครับ
เราตั้งใจทำงานจริงๆเราตั้งใจเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้จริงๆจะตลกโปกฮาอะไรกันบ้างก็
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่ถูกใจขอโทษด้วย
ขอโทษครับ
ขอโทษครับผม
แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยอยากให้บ่ายเป็นบ่ายที่มีความสุขและ
ใช่
ครับ
อยากจะให้นอกจากจะได้ความรู้นอกจากจะได้เคล็ดลับนอกจากจะได้สูตรทำอาหารไปแล้ว
ครับ
มันต้องมีความสุขใจด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
มันต้องตลกด้วยมีสาระด้วยต้องแบ่งแยกให้เป็นตลกยังไงสาระยังไงอะไรยังไงต้องหาให้เจอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
บางทีบางช่วงบางวันอาจจะหาสาระไม่เจอไม่เป็นไรติดเอาไว้วันหน้า
ครับ
ครับผม ท่านผู้ชมครับเวลากินยาต้องเขย่าขวดนะครับต้องกินเขย่าขวดเพราะถ้าไม่เขย่าขวดจะ
ครับ ครับ คือ หลังๆเนี่ย
ฮะ
เป็นอย่างนี้ฮะ
ไม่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 เรามีสาระทุกวัน
ผมผมว่าผมว่าพี่ผมเขาไปตรวจมวลไปตรวจมวลร่างกายแล้วก็แปลกๆเว้ย
สาระ สาระ เมยเอามีแต่รายการที่มันมีประโยชน์วันนี้ก็มีประโยชน์เออมันช่วยให้ไม่
ครับผม
ครับ
กงไม่แก่ไม่ไม่เป็นโรคนู่นไม่เป็นโรคนี่
ครับ เออใช่ใช่ใช่
อืม
สาระมีแต่ต้องหาดีๆบางทีต้องหาตั้งแต่บ่ายสี่สิบนะฮะบ่ายห้าสิบจนถึงบ่ายสองยี่สิบหมดเวลา หาไม่เจอไม่เป็นไรวันหน้า
กินกินยาเขย่าขวดนะครับท่านผู้ชมกินยาเขย่าขวดุ
ผมว่า ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ค ณอาผมว่าใช่ใช่แล้ว
ครับผมตอบจดหมายเลยนะครับครับ
สวัสดีครับ
ใช่แล้ว
คุณคุณณวัฒน์คุณ
อ๋อกลับมากลับมา
ไม่คุณณวัฒน์ไปยืนตรงโน้นครับโอเคครับครับผม
อ๋อ อะไรฮะเรียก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 ณเดชน์ว่าอะไรนะ
อ้าวอยู่
เรียกณเดชน์ซะแล้วโอ้โหโอ้ อะมามา
สวัสดีครับ
ครับ
ณเดชน์
ผมเป็นคนรักภรรยามากครับ
อ่า
ครับ
โอ้
อ๋อ
อ๋อดีมากดี
ดีครับ
เราผูกพันกันมาถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอผมคงทำใจไม่
มาก
โอ
ได้
โอ้ย้
ผมได้แต่อธิษฐานให้เธออยู่กับผมนาน
ดีจังเลย โอ้โหคน
โอ้โหน่ารักมากเลย
อ๋อ
แบบนี้สุดยอด
ๆเพราะเธอเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดีครับ
น่ารักมาก โอ้โหนางสารอืม
อ๋อ
วันก่อนผมโทรไปหาหมอ
ครับ
อืม
ครับ
ผมบอกหมอครับ
ครับ
เมียผมปวดท้องอย่างหนักเลย
โอ้
อ๋อ
มีไข้ด้วย
อืม
ครับ
ผมว่า ไส้ติ่งน่าจะอักเสบครับ
โอ้
เพราะดูดู
อ๋ออ๋อ
ฮะ
จากตำแหน่งแล้ว
ใช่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 เวลา
ไส้ติ่ง
อ๋อ
ปวดท้องเราจะรู้แล้วเราปวดตรงไหนจะรู้
น่าจะอักเสบใช่ หมอก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณ
ครับ
ผมผ่าตัดไส้ติ่งให้เมียคุณเมื่อสองปีก่อน
อ๋อ
อ๋อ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 เออแล้วไงแล้วไง
คนเราจะมีไส้ติ่งสองอันได้ยังไงครับ
เออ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 
เออไม่น่า
ผมก็บอกว่าผมทราบครับหมอ
อืม
ว่าคนเรามีไส้ติ่งแค่อันเดียว
อืมอืม
ครับ
ไม่สามารถมีสองอันได้
อืม
ครับ
แต่หมอครับ
ครับ
ครับ
คนเราไม่จำเป็นต้องมีเมียคนเดียวเสมอไปไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อ
โอ้
ว้า
เมียคนใหม่
หมอไม่จำ
มันเอาเมียอีกคนไปผ่าไส้ติ่ง
เอ อ
หมอไม่จำ
มันมีเมียกี่คนก็เป็นไส้ติ่ง
เออ
เอ๊ะไอ้นี่นี่
คือ
ไม่รู้จักหาเมียที่ไม่เป็นไส้ติ่ง
ผมอยากจะ เออ
เออ
ระวังตัวเองจะไส้แตกนะครับ
เออ
ผมอยากจะถามว่า
ครับ
มะขามป้อมทำอะไรได้บ้าง
โอ้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคุณอาครับ
ตกตกลงไส้ติ่งหายยังอ่ะอยากรู้
สมุนไพรไทยสมุนไพรไทย
แล้วเนี่ยมันไปยังไงกับไส้ติ่งอ่ะ
อยากรู้
ผมมั่นใจว่า
ครับ
อ่ะ
เมียคนนี้คงปากเหม็น
อ๋อ
ครับ
คนใหม่เลยต้องมาถามเรื่องมะขามป้อมอุ้ยมะขามป้อมนี่มีประโยชน์มากๆเลย
ก็หอม อ๋อ สรรพคุณ
ครับ
แล้วก็บอกตรงนะเดี๋ยวนี้หายากหากินยาก
ครับ
ใช่ครับ
จริงแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมไม่รู้เขาไปหาได้ไงจากในรายการ
เม็ดเบลเลอร์เลยอ่ะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ใหญ่มาก
ผมไม่รู้ตอนแรกผมนึกว่ามะนาว
เออ
ผมไม่เคยเห็นมะขามป้อมอะไรใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มาก
ไม่เคยเห็นอ่ะ
ทีมงานผมเก่งจริงๆนะครับขอปรบมือให้เลย
ครับ
หนูอยากเห็นต้นไอ้ต้นไอ้ต้นลูกลูกเนี้ยหนูอยากเห็นต้นมันจังเลยต้นมันอยู่
ครับ อ่า
อยู่อยู่ที่นครสวรรค์เราไปได้มาจากนครสวรรค์
อ่า
เอาละฮะ
แต่ลูกมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช่ใช่ แต่นี่เวลาที่คุณไปเนี่ยคุณออกไปทางนี้เลย
ครับ
ออกไปทางนี้แล้วก็ซ้ายมือ
คุณอาครับ
เดี๋ยวผม
ฮะทำไม
จะทันไหมฮะรายการมีแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
ผมว่าผมว่า ถ้าจะไปคนเดียวอย่าไปเลยครับ
ครับ
ต้องพาพี่เขาไปด้วยแล้ว
พาไปด้วยพาไปด้วย
อ้าวโอ้ยไม่ไปอยู่ตรงนี้
อ้าวไหนเล่าให้ฟังดิ
เรื่องมะขามป้อมจริงๆแล้วมีประโยชน์มากเลยนะฮะถ้าไม่ได้เป็นไส้ติ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
<laughs> ตามีอาการแบบนี้นะครับ
โอเค
เป็นไข้นะฮะไอบ่อยๆเสมหะเยอะแยะขับปัสสาวะไม่เคยออกนะฮะเข้าห้องน้ำบ่อยๆเดี๋ยวติดเดี๋ยวขาดเป็นยาระบายนะครับถ่ายก็ไม่เคยออกนะครับรักษาเกี่ยวกับโรคคอตรงคอติดทุกอย่างแบบนี้รวมถึงเป็นยาบำรุงนะครับ
ครับ
มะขามป้อมสามารถช่วยบรรเทาได้
จริงดิ
จริงนี่คุณสมบัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมะขามป้อมไม่ได้เป็นผลไม้นะเป็นสมุนไพรที่สามารถบำบัดโรคต่างๆที่ผมพูดไปได้เ
สมุนไพร
ครับ
ป็นอย่างดีนะครับ
สำหรับผมนะคุณณวัฒน์
ครับ
เอาเป็นว่าเกี่ยวกับคอทั้งหลายนะ
ครับผม
คอเจ็บคอปวดคอแบบแห้งคออะไรมะขามป้อมนี่ช่วยได้เต็มๆเวลาเข้าป่าจำได้ไหม
ใช่ ครับผม
ครับ
เราพกคนละลูก
ก็ คนละลูกแล้วก็
ฮะ
จริงๆมันมันอย่างน้อยทำให้คอไม่แห้งคุณณ
จิบไปเรื่อยๆกัด กินไปอมไปเรื่อย
ถูกต้อง
วัฒน์
ไม่กระหายน้ำ
ไม่กระหายน้ำ
ๆใช่ครับ
และก็สำหรับเด็กๆนะครับและใครที่สงสัยว่ามีพยาธิเยอะๆนะครับนำมะขามป้อมมาตำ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 ให้ละเอียดนะครับใส่กับน้ำผึ้งก็ได้เพื่อจะได้กลบเกลื่อนรสชาติ
ครับ
อืม
ทานบ่อยๆนะพยาธิอยู่ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อยู่ไม่ได้
นะฮะ
พยาธิกลัวมะขามป้อม
ถ่ายพยาธิได้เลย กลัวมะขามป้อมนะครับแต่วันนี้นะครับเราก็จะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบอย่างเช่นนะครับบางคนอาจจะทานสดๆก็ได้บางคนก็อาจจะแบบนำไปตากแห้งแล้วก็มาบดชงกับน้ำร้อน
ครับ อืม
ก็คล้ายๆกับชามะขามป้อมก็จะได้คุณสมบัติที่ดีได้เช่นเดียวกันและยังรักษาโรคบิดนะครับและก็น้ำสะอาดของน้ำมะขามป้อมสามารถแก้ตาแดงได้ด้วย
อืม
นะครับจะใช้ดีไม่ดีหรือจะตรงกับแต่ละคนหรือไม่ต้องลองทดสอบดูด้วยนะครับเพราะบางคนอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็มีวิธีการถนอมอาหารของมะขามป้อมด้วยโดยที่เราเรียกว่า
ทำยังไงครับอาจารย์
มะขามป้อมกวนขมิ้นชันเคยได้ยินไหมฮะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากและท่านสามารถที่จะทำและเอาไว้กินเองได้
ครับ ครับ
ก็ใช่ท่านเอาขมิ้นชันผงอย่างเงี้ยนะ
เหมือนลูกอมเลย
ครับผม
ครับ มากับมะขามป้อม
ถูกต้องครับ
เสร็จเรียบร้อยมาเบรนเอาผสมกันผสม
เกลือ เกลือ
ครับผมแต่
กันแล้วเอาเกลือใส่ลงไป
ถูกต้องมันเป็นวิธีการกวนเหมือนกวนพุทราทั่วๆ
กวน
อืม
อ่า
ไปนี่แหละเอาเอาปริมาณเอาปริมาณไปก่อนนะฮะ
อืม อืม
ไปที่นครสวรรค์นะครับไปหามะขามป้อมหนึ่งกิโลกรัมนะครับหลังจากนั้นนะครับผงขมิ้นชันหนึ่งช้อนโต๊ะเอาผงขมิ้นชันนะครับ
อืม อืม หนึ่งกิโลกรัมต่อหนึ่งช้อนโต๊ะ
มีน้ำผึ้งครึ่งกิโลกรัมนะครับแล้วก็เกลือสองช้อนชาครับ
อ๋อ
อ๋อมีเกลือเข้าไปตัดอีก
เกลือสองช้อนชานะครับวิธีทำง่ายๆนำมะขามป้อมนะครับมาเรียบร้อยล้างน้ำให้สะอาดแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
เอามา
แช่จนเปื่อยนะฮะ
เต็มๆ
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นนำนะครับไปต้มในน้ำ
แช่จนเปื่อย
ครับ
สะอาดนั่นแหละครับต้มจนเปื่อยแยกเมล็ดออกเหลือเฉพาะเนื้อครับ
อ่า
นำเนื้อนั้นนะครับมากวนนะครับค่อยๆกวนนะฮะในกระทะท่านแนะนำก็เป็นกระทะทองเหลือง
กวนแต่เนื้อมะขามป้อมเปล่าๆก่อน
กวนใช่
เปล่าเปล่า
อืม
กวนแต่เนื้อกวนไปกวนมาเรื่อยๆจนมันค่อนข้างแหลกครับแล้วก็เติมน้ำผึ้งผงขมิ้นชันเกลือลงไปนะครับตามปริมาณที่บอกไปเรียบร้อย
ครับ
หลังจากนั้นก็กวนต่อนะครับกวนจนงวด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 น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับ
นี่
ครับ
หลังจากนั้น ปล่อยให้เย็นลงแล้วก็เก็บเข้าภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดอย่างนี้
ใช่
นะครับเวลาว่างๆก็หยิบขึ้นมารับประทานเหมือนกับพุทรากวนมะม่วงกวนอะไรแบบนี้แต่
ครับ
เวลานั่งดูละครดูหนังอะไรเงี้ย
คุณสมบัติ
ไม่ไม่แต่ผมแนะนำว่าเอาเป็นปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้
ใช่ ครับผม
เอาปั้นเป็นลูกกลอนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ปั้นแล้วก็เอามา
แล้วก็มารับประทาน
แล้ว เนี่ยเวลาปั้นเรามือล้างสะอาดใช่ไหม
ครับผม
เราเรียบร้อยแล้วสมมุติว่านี่เราล้างแล้วไงสมมติ
ครับผม
สมมุติใช่ไหมครับ
สมมติสมมติ
สมมติสมมติ
เออสมมุติ
สมมติว่าเนี่ยพอเราปั้นสะอาดเป็นลูกกลอนอย่างนี้พอเราเรานั่งดูหนังนั่งดูอะไรเราก็เออ
ทานอร่อย
เออ
อ่า
อร่อย
แล้วก็แนะนำนะครับว่า เมื่อทำเสร็จแบบนี้ปั๊บนะครับก็เอาเก็บไว้ในภาชนะที่มิดชิดแล้วก็ออกมารับประทานได้เรื่อยๆไม่ใช่หมายความว่ามีอาการแล้วค่อยไปหยิบมาทาน
อืม อืม ใช่ใช่
นะครับก็ทานสักนิดสักหน่อยตอนเช้าๆสักพักหนึ่งออกมาเดินนู่นเดินนี่ก็หยิบสักเม็ดหนึ่งก็พอนะครับ
แต่ท่านเชื่อผมฮะ
ครับ
ขมิ้นชันก็สุดยอด
ครับ
มะขามป้อมก็สุดยอดน้ำผึ้งก็สุด
ยอด
สุด
ยอด
สุดยอด
ยอด
เวลาเอามารวมกันอะไรจะเกิดขึ้น
ครับผม
สุดยอด
ต้องต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับอ่า
ครับผมครับผมเนี่ยผมชอบจริงมะขามป้อมยักษ์เนี่ยชอบมากเดี๋ยวผมจะลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า
ครับผม ครับ อ่า หายากมากนะครับมะขามป้อมที่ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ผม ผมจะ เออเอานี่ผมจะลองดูนะท่านผู้ชมว่าเป็นไงเนี่ย
เนื้อเป็นเนื้อฮะ
ดูดิ
โอ้ย
นี่ ท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่เคยทานมะขามป้อมนะครับนี่คือการทานมะขามป้อม
ครับ
ที่ถูกเป็นอย่างนี้
โชว์ครับ
อ่า
เลยนะครับ
มันกรอบ
ใช่
มันจะ
รสชาติเป็นไงครับ โอ้โห นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเข้าเม็ดเดี๋ยวเข้าเม็ดเดี๋ยวเข้าเม็ด
สุด
เฮ้ย
อย่าทำนี่ฮะ
นี่นี่นี่ลองกินดูดิ
สุดสุด
โอ้โหเ
อ่า
สุดสุด
ออ ท่านผู้ชม ฝาดก็ว่าไปเยื่องฝาดก็ฝาดแล้วเปรี้ยวอีกต่างหาก
เปรี้ยวอีก
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมต้องใส่น้ำผึ้งถึงครึ่งกิโลกรัม
ใช่ แต่ว่าใช่แต่ว่าเวลาที่ทานเข้าไปเนี่ยคอเนี่ย
มันจะชุ่มคอมาก
ชุ่มคอชุ่มโอ้ชุ่มเลย
ชุ่มคอจริงๆแล้วเสียงซึ่งไม่เคยดีเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
ดูนะครับ
อ่าพอพอกินปั๊บจากธรรมดาร้องเพลงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ปั๊บพอ มะขามป้อมเข้าไปปั๊บร้องเพลงเป็นไงฮะ
เมืองไทย้
โอ ย
เรามีของดีอยู่มาก
โอ้ย
ไม่กลัวลำบาก
เสียงเล็กเลยอย่าลืมนะฮะเอาประโยชน์ไปพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเลยเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ก๋วยจั๊บญวนครับ
โอ้โห น้ำสต๊อกอร่อยมากหวาน
เด็ดไหมฮะ
อร่อยมาก
มาก
บอกแล้วนะครับยิ่งใส่หัวไชเท้ามากเท่าไหร่ยิ่งหวานเท่านั้นนะครับ
หวาน
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
มันออกไอ้นี่เลยกินหัวไชเท้าสบายๆเลย ครัวคุณต๋อย